เอาเสื้อผ้าไปซักด้วย
แม่แม่ก็ให้แก้มไปซักดิผมไม่ว่างอะเล่นเกมอยู่
นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าแก้มกับลูกเขากลับไปบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเนี่ยแกก็ต้องเป็นคนซัก
โอเคแม่ซักก็ซักเดี๋ยวผมเอาโยนใส่เครื่องก็จบแล้ว
ไม่ได้ ต้องซักมือเท่านั้นเพราะว่าตอนที่แก้มเขาอยู่อ่ะเสื้อผ้าแกมันขาดหรือรุ่นง่ายแก้มเขาซักมือ
โอเคแม่ซักมือก็ซักมือครับ โอ้ย
ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับแม่
ไปทำกับข้าวให้แม่กินหน่อยสิ แม่หิวไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย
โหแม่แม่ใช้อีกแล้วเหรอ ผมเพิ่งได้พักเองอะขอพักแป๊บนึงได้ปะ
ไม่ได้ แม่หิวข้าวแล้วไปทำกับข้าวให้แม่กินเดี๋ยวนี้
โอ้แม่ ผมขอนั่งพักแป๊บนึงดีวันนี้แม่ใช้ผมทั้งวันเลยนะ
ก็แม่บอกไม่ได้ไง ทำไมเธออ่อนแอขนาดนี้
แม่พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะ วันนี้มันเป็นวันหยุดของผมนะแม่แล้วอาทิตย์หนึ่งผมมีวันหยุดแค่วันเดียวเองอะแล้วแทนที่ผมจะได้พักอยู่บ้านแบบสบายๆอะ แล้วดูแม่ดิแม่ใช้ผมทำนู่นทำนี่ทั้งวันเลยอะจะแม่ให้ผมบ่นได้ไงอะแม่
ไทม์ ไทม์ทำงานแค่วันเดียวบ่นจะเป็นจะตายดูแก้มสิ ตั้งแต่เข้ามาเป็นสะใภ้บ้านเรา แก้มก็ทำทุกอย่าง ไหนจะเลี้ยงลูกตื่นขึ้นมาดึกๆเขาก็ต้องมาปั๊มนมให้ลูกกิน ไหนจะต้องมาคอยเอาใจคนไม่ได้เรื่องอย่างแก แกไม่เคยบ่นสักคำไหม แกทำงานนอกบ้านก็จริงอาทิตย์หนึ่งแกอยู่ได้ตั้งหนึ่งวัน แต่แกไม่คิดทำอะไรเลยแต่ต่างกับแก้มเขาทำงานทุกวัน ไม่มีวันหยุดแม้แต่วินาทีเดียว ทามไม่สงสารแก้มบ้างเลยเหรอ แก้มเขายอมทิ้งสังคมทิ้งความสวย เพื่อจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับแกนะแต่แกมองแก้มแค่เป็นแม่บ้านคนหนึ่งเหรอ แกเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แย่ที่สุดเลยรู้ไหม
แต่แม่
แกก็ไปคิดใหม่นะ ว่าแกเป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดีหรือเปล่า หรือว่าทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวดีหรือยัง แม่ก็ถามแกตรงๆนะ เรื่องการเลี้ยงลูก หน้าที่ในบ้านมันเป็นเรื่องของแก้มคนเดียวเหรอ
ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อยอะแม่
แล้วทำไมไทม์ถึงไม่ช่วยแก้มเลี้ยงดูลูก
โอเคครับแม่ ผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวเรื่องทั้งหมดเนี้ยผมจะเป็นคนแก้ไขเองครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหน
ผมก็จะไปตามครอบครัวผมกลับมาครับแม่ แม่ครับ ผมพาครอบครัวผมกลับมาแล้วครับ
แม่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ แก้ม แม่ดีใจนะ ที่แก้มกับหลานของแม่ กลับมาอยู่กับแม่อีกครั้ง
นี่แก้ม ต่อไปอ่ะผมจะช่วยคุณทำงานบ้านนะ แล้วก็ช่วยดูแลลูกด้วย คุณจะได้มีเวลาดูแลตัวเองด้วยไง
ขอบคุณนะคะไทม์
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ดูแลผม ดูแลแม่ แล้วก็ดูแลบ้าน ดูแลลูกของเราเป็นอย่างดี ผมรักคุณนะ
ค่ะ ฉันก็รักคุณนะคะ